คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2511 ปัจจุบันเรามีอายุถึง 48 ปี เรามีการเปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีเนี่ยถึง 12 สาขาวิชานะคะ คณะศึกษาศาสตร์เป็นสถาบันที่มุ่งผลิตครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพระดับสากล เน้นให้นักศึกษา มีความเป็นครูสูงและก็จะต้องเป็นคนครูที่ดีด้วย
สวัสดีครับผมนายนพดลอยู่พรมแดนครับสาขาวิชาสังคมศึกษาครับ อยู่ชั้นปีที่ 4 ครับต้องบอกว่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่า 1 คือเป็นสายที่เราตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ2คือการได้พบเจอกับ ระบบการเรียนการสอนระบบกิจกรรมเสริมหลักสูตรกิจกรรมทางวิชาการที่เราชอบอยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามีความภาคภูมิใจมากนะครับแล้วก็ ตั้งใจนะครับจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ
ชื่อนางสาวจุฑาทิพย์คิดอ่านนะคะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาจบชั้นปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์ สาขาประถมศึกษาค่ะสำหรับความพร้อมที่จบออกไปแล้วจะไปประกอบอาชีพในวิชาชีพครูต่อนะคะ ตนเองรู้สึกว่าตนเองพร้อม เพราะว่าสิ่งที่เรียนมาใน 5 ปีในคณะศึกษาศาสตร์นี้สะสมไว้แบบ เยอะมากๆค่ะ ซึ่งทั้งจากความรู้ที่ได้รับจากอาจารย์ แล้วก็จากประสบการณ์จากตนเองได้ลงมือทำผ่านกิจกรรมต่างๆ ของทางคณะค่ะ ทั้งกิจกรรมนักศึกษาหรือว่าเป็นสโมสรต่างๆทำให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ค่ะ
สำหรับในการจัดการเรียนการสอนนั้นเรามีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องที่โดดเด่นของคณะเรานะคะ เรามีคอร์ส Micro Teaching ที่เราถือว่าเป็นนวัตกรรมการสอนที่เกิดจากที่นี่หรือที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ในการเรียน Micro Teaching นั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องการฝึกทักษะการสอน ซึ่งผ่านกระบวนการกลุ่มและกระบวนการสะท้อนคิดไปพัฒนาทักษะการสอนของนักศึกษาให้มีความชำนาญการก่อนที่จะออกไป ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในสถานศึกษาจริงนะคะ
การสอนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวพื้นฐานที่ทำให้เราฝึกนะครับความเป็นครูนะครับที่จะไปสอนนักเรียนหน้าชั้นเรียนนะครับก็คือ สอนการ วางตัวนะครับบุคลิกภาพของเรานะครับการใช้ทักษะการพูดกับนักเรียนว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างที่จะให้นักเรียนมีความสนใจในสาระที่เราสอนอยู่นะครับนี่ครับเป็นการปูพื้นฐานให้กับ นักศึกษาครูทุกคนนะครับก่อนที่จะออกไปฝึกสอนครับ
คอร์สหนึ่งที่เราถือว่าเรามีความโดดเด่นแล้วก็มีการศึกษาดูงานที่เราเยอะมากก็คือเรื่องของการนิเทศการสอนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยมีได้พัฒนาระบบการดูแลนักศึกษาในขณะที่ฝึกสอนได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เรามีการติดตามแล้วก็ให้คำแนะนำด้านการสอน กับนักศึกษาถึง 6 ครั้งต่อภาคเรียนนะคะ นอกจากนั้นเราก็เอานำสิ่งที่ได้กลับมาพัฒนานักศึกษาต่ออย่างเป็นระบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ไปฝึกประสบการณ์ 1 ปีนะคะ ซึ่งคณะศึกษาศาสตร์ทุกคนที่เรียนชั้นปีที่ 5 จะเจออยู่แล้ว ก็เป็นประสบการณ์ที่ทั้งเหนื่อยทั้ง สนุกค่ะทำการสอนซึ่งเวลาเราไปสอนจริงๆตอนแรกเราก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นว่าเราจะสอนเป็นหรือเปล่าความรู้ที่เรามีเนี่ยจะไปถ่ายทอดให้เด็กและเด็กจะตอบกลับอย่างที่เราตั้งใจหรือเปล่าแต่พอไปสอนจริงๆแล้ว เด็กสามารถตอบกลับ สิ่งที่เราถ่ายทอดความรู้ไปให้เด็กได้แล้วความเหนื่อยที่เราบอกว่าเหนื่อยมันจะหายไปกับรอยยิ้มเด็กแล้วก็คำที่เด็กเรียกเราว่าคุณครูค่ะ
สำหรับน้องๆนักเรียนม.6 ทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดสนใจที่จะมาเรียนครูนะคะ ครูแนะนำเลยมาเรียนที่นี่ น้องจะกลายเป็นครูที่มีทักษะการสอนแนวใหม่ แล้วก็มีทักษะการสอนที่พัฒนาการคิดของผู้เรียนนะคะ และที่สำคัญที่สุดน้องจะเก่งในเรื่องการบูรณาการ ICT เข้าไปสู่การเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพครูเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะ